เอาเพียวมาใช้เนี่ยเดี๋ยวนี้สบายเลย
อืม
ชื่นใจเลยอ่ะ
โอ้ดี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 แต่พอใช้เพียวแล้วมันดกขนาดนั้นเลยเหรอ
บอกว่าโหปีนี้ดีจริงๆเลยอ่ะบอกใครทำไม่ได้เลยอ่ะเนี่ยฉีดมาเนี่ยเพิ่งฉีดยาไปสามเที่ยว
ครับ
เนี่ยแล้วปุ๋ยก็ใส่ไปแค่สิบกว่าลูก
ปกติเท่าไหร่ฮะ
ของเขาของเขาเนี่ยสามสิบกว่าเนี่ย
เราลดต้นทุนเรื่องปุ๋ยลงได้เยอะ
เยอะยาก็เยอะ
ยาฆ่าแมลงอีกก่อนก่อนใช้เพียวเก็บได้เท่าไหร่ทั้งฤดูได้เก็บได้เก็บรายละเอียดไว้ไหม
ก็ได้ประมาณแสนแสนก็กว่าประมาณแสนห้าแสนหก
อ่านี่ใช้ไม่ได้ใช้เพียวใช่ไหมฮะอันนี้คือหนึ่งปี
นะ
และปีที่แล้วที่ใช้เพียวล่ะ
ได้หลายสองแสนกว่า
กี่วันเปลี่ยนแปลงฮะ
สามเพียวสามวันน่ะฉีดเพียวเห็นผลเลย
คุ้มค่ากับเงินที่พี่จ่ายไปไหม
คุ้มเกินคุ้ม
สิบคะแนนให้คะแนนเท่าไหร่
ให้เต็มเลย
เฮ้
<laughs> ให้เต็มสิบไปเลยชวนให้มาใช้เพียวนะใช้แล้วมันดีจะลงชลาไม่มีหรอก
ย
หนอนหนอนเนินก็ไม่มี
ครับ
ใช้แล้วดีมากผลผลิตดีสูง ได้ไปกอบเป็นกำดีจังเลยอย่างนี้ต้องใช้เพียว